Ich weiß nicht, was ich sehen die nicht, Gott sei Dank.
เอาไหมนี่ สวัสดีค่ะทุกคนไมลี่สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะไมลี่สนุกไหมคะ โอ้ ไมลี่เรียกแขกมาก <laughs> เออฝรั่งสนุกสนานกันใหญ่เลยฝรั่งสนุกมากดูสิ เออดู เออ ดู
Wo ist er? Wo ist das?
อ่า ไลฟ์
Ach so, live.
ไลฟ์อย่า <laughs> ไลฟ์ เอามานี่มันปุ๊บ นี่มันลุก
Keiner, ja, die haben alle was anderes zu tun.
อย่า อันนี้ เรา
Ja, kommt gleich schon.
เรามาหลบกันที่เซเว่นนะคะทุกคน ดูข้างนอกสิคะ เดี๋ยวให้ดูข้างนอกนะ โอ้ อันนี้คือ อันนี้คือริมน้ำนะคะ ริมน้ำสุราษฎร์ค่ะ ริมน้ำสุราษฎร์ธานีนะคะ เนี่ย ก็คือ นักท่องเที่ยวเหนื่อยค่ะทุกคน ก็เลยมาซื้อไรในเซเว่นนะคะ นักท่องเที่ยวฮงเออ ไมลี่เป็นไงคะ สาดน้ำสนุกไหมสงกรานต์เมืองไทย ฮะ
Das war Sonja.
ฮะ
War Sonja, der Typ so, der Typ.
สัญญาสัญญา can look later ฮะ can check later นี่ค่ะสงกรานต์นะคะ สุราษฎร์ธานีนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศค่ะ เออ แล้วก็ไมลี่ไมลี่กับป๊าป๊านี่คือดึงดูดมาก ดึงดูดการสาดน้ำและปะแป้งมาก ดูสิคะ ดูเด็ก มีแต่คนอยากปะแป้งเด็กค่ะ <laughs> ฮะ นี่ปืนฉีดน้ำไมลี่ <laughs> เออดูดูฝรั่งค่ะ อันนี้ไม่รู้มีกี่สีนะคะ สนุกไหม Hast du Spaß heute?
I have a lot of fun.
A lot of fun ค่ะเออ A lot of fun นะคะ ทุกคน
A lot of fun.
ดูนะ อ่าฮะ You can say something. Is it a live?
Huh? I'm waiting for my food.
Live? <laughs>
Hungry.
ฝรั่งเหนื่อยค่ะ ยังไม่ได้กินอะไรทีวัน นี้วัน
All the people, all the people come to Falang and make trouble. Color.
<laughs> เดินออกมาจาก รถเนอะ
You hear on all the corner, you hear Falang, Falang, Falang.
<laughs>
You have to kill Falang.
ก็คือเป็นแบบว่า target มากเลยเนี่ย เออ เป็น target มากเลยนะคะทุกคน ฝรั่งพ่อกับฝรั่งลูกนะคะ คือแม่นี่เป็นตัวแทนค่ะ แม่กับนานี่เป็นตัวแทน <laughs> เออ ใช่ค่ะ ไปไหนกับฝรั่งนะคะลำบากแบบนี้นะคะทุกคน <laughs> ที่ไงมันมาจังหวัดสุราษฎร์แบบว่าไม่ค่อยมีฝรั่งสักเท่าไหร่นะคะทุกคน อันนี้คึกคักมากเลยค่ะ คึกคักมากเลย นี่ใครอยู่ต่างประเทศนะคะ คิดถึงบรรยากาศเมืองไทยไหม บรรยากาศสงกรานต์เมืองไทย แต่ว่าอันนี้เรารอรออาหารนะคะ รออาหารกันก่อนค่ะ ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ทุกคน คือมันแปลงอ่ะ มันแปลงนั่นก็มันดินรอบพองมันเป็นสีสีมันก็เลยมาหลายสีมากเลยค่ะ ทุกคนมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวมาครบทุกสีเลยค่ะ นุกนานค่ะ นุกนานมากนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวเอาให้ดูข้างนอกนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอาหารมา เดี๋ยวขนมปังเสร็จเดี๋ยวมามากินมากินขนมปังนะคะ นี่บรรยากาศค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศคึกคักมาก อันนี้ท่าเรือนะคะ ท่าเรือ ตรงริมน้ำ ไม่นี่ไม่รอกินเหรอ ว้าว <laughs> ฉีดมามาทำไม <laughs> ไปไปรอขนมอ้อ <laughs> ไปรอขนมปังก่อนไป ไปไปเข้าไปก่อนไป ไปรอขนมปังก่อน ไม่รีบมันทนไม่ได้ มันชีด ชีดกันเองเลยอ่ะ ดูอาวุธครบมือค่ะ อาวุธครบมือมากเลยค่ะทุกคน ดู อันนี้ฝรั่งตัวพ่อนะคะ <laughs> ดูสภาพค่ะ
Also, hä?
ดูสภาพ <laughs> กล้องมัน โดนน้ำนะ อันนี้ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่าใส่ซองกันน้ำนะคะ เอาไหมลี ไม่ได้จะฉีดแล้วล่ะลูก เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอกินขนมปังก่อน ไมลี่ชอบมาก เดี๋ยวเดี๋ยว รอขนมปังก่อนค่ะ นะ เดี๋ยวก็ได้เล่น อย่าเพิ่งฉีดสิคะ ทำไงเนี่ย ฮะ ดูบรรยากาศค่ะ เอาไมลี่สู้เขา สู้เขาสู้เขา <laughs> ไม่รีโดนลุม ไม่รีโดนลุม แค่แค่แค่ปี เทีย ไมลี่ ไมลี่มากินก่อนนะ ไมลี่ลูก ไมลี่คะ มากินขนมปังก่อน ไมลี่ไปกินขนมปังก่อน ไม่ไปยืนที่ล้มได้ไหมอะ sit here เอ้ย stand เนี่ย เนี่ย ยืนตรงนี้ It's ein bisschen Schatten. อ่ะ
Muss mal gucken, was da ist.
ค่ะ
You have to check it.
ไม่รีกินอะไรคะ โอ้คึกคักมากคึกคักมาก โอ้ย นี่ไม่รู้ฝรั่งไม่กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนเนี่ยกลับบ้านไม่ถูกแล้ว สวัสดีค่ะ เล่นอยู่ไหนครับ เล่นอยู่แถวริมน้ำค่ะ ริมน้ำสุราษฎร์นะ ตอนนี้เติมพลังก่อนค่ะ
Lang? Oh, wenn er hier.
ไม่ได้เร็ว ไม่ดูน้ำ เออว่ะไม่ได้ถือน้ำอ่ะ Wasser Wasser for trinken.
Ja. Aber er war es.
ค่ะ อืม สนุกไหม <coughs> เที่ยงว่าชอบมากว่ะทำไมที่เยอรมันไม่มีวะ เออใช่ใช่
Ne?
นะก็สั่ง
Das hier ist noch ein halbes da für dich, ne?
เที่ยงว่าคือเยอรมันไม่มีบันนีวะ อืม สัญญาสัญญาอยู่ที่อ่ะ สัญญา Say something สัญญา
Guten Appetit!
สัญญาใช่ไหมนี่ อ่าสนุกไหมไม่ได้สนุกมาก Mylee hat so viel Spaß สัญญา อืม ตอนนี้พักก่อนนะคะพักเติมพลังก่อน เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ คือต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ อาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ไม่เห็นนะคะ เพราะว่า โทรศัพท์ใส่ซองกันน้ำนะคะ แล้วก็ มองไม่ค่อยชัดนะคะ เอา เตรียมพร้อมแล้วอ่ะฝรั่งอาวุธครบมือแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากำลัง
Kannst du durchladen hier.
ใช่เรากำลังจะไปต่อนะคะ มีถังขยะไหมเนี่ย อ๋อนี่ That that is a Eimer the sack.
Da ist aber nichts mehr drin. Keine Wasser. No waste, das no waste, Wasser.
No for the rock. Oh no wait for what ah? Maybe in seven four seven eleven. Outside you can park. Yeah, the light you can yeah, you can park.
Hallo, guten Tag.
Park.
So I use the the
Also,
camera back.
ich sehe ja nichts. Ja, ein wunderschönes Songkran Festival. Alle Leute feiern, alle Leute ähm, sind einfach nur gut drauf. Richtig toll, richtig klasse, macht Spaß. Schade, dass es bei uns im prüden Deutschland nicht gibt. Ist wirklich einfach nur geil. Frag mich, warum es sowas bei uns nicht gibt. Schatz, bevor?
ค่ะ
Durchladen.
Sonja, come here Sonja <laughs> Michael ทำทำ Sonja อ่าโอเค ไม่ไม่เอาไม่ฉีด ฉีดคนอื่นลูก เอาเติมน้ำค่ะเติมน้ำ Can you open this? อืม โอเค เติมพลังกันก่อนค่ะทุกคน เติมพลังก่อน มาไปไปไป แม่ได้กินน้ำไหม เออ เอา น้ำเย็น โอ้ยโอเค เปียกอ่ะ เอา เอา
ล้างไหมล้างหน้าไหม ไม่ล้างเหรอ
ไม่ล้างเหรอว้า ไปไป โอ้เสียงเสียง เป็นฟรัง Gut essen ja ฟัง gut essen ไม่ได้เอา โอเคปะโอเคปะ เออเราไปกันต่อค่ะทุกคนปะชัดครับ เราไปตะลุยกันค่ะทุกคน Let's go Los get Come Los get <laughs> Ja. Da vor die Tür Seven Eleven hat er Mülleimer. ไม่รีบไปฉีดคนอื่นสิปะ รับไม่ได้อ่ะ เออ อ่า